สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผีร้องทุกข์ เราจะถกทุกคดีจากประเด็นดังๆเราจะตามล่าหาความจริงเพราะไม่ว่าคนหรือผีต่างหนีคดีกันไม่พ้นครับ เราเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะติดตามข่าวสารนะครับที่เกิดขึ้นในข่าวในตอนนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ครับเราจะมาคุยกับคดีนะครับที่มีชื่อว่าผีปอบโวยไก่จากฟาร์มโอ๋ ปารีเณไม่ได้มาตรฐานครับวันนี้เราอยู่กับสองฝากฝั่งที่เรียกได้ว่าไม่น่ามาเจอกันได้เราพูดถึง ผีปอบครับเขาเจอปัญหามาครับเขาเลยมาร้องทุกข์ในรายการของเราครับผีร้องทุกข์อีกฝากฝั่งหนึ่งท่านผู้ชมครับถ้าใครได้ติดตามนะฮะเหตุบ้านการเมืองณตอนนี้เขาเองเนี่ยจะอยู่ทุกประเด็นไม่ว่าจะมีคดีอะไรดังๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาเหมือนเขาจะออกมาเพื่อที่จะมาค้านมาทำให้ประเด็นนั้นๆมันไม่สำคัญมันประเด็นมันผิดเพี้ยนไปคนคนนี้ครับผมพูดถึงคุณโอ๋ ปารีเณสสดังนะฮะที่มีธุรกิจที่บ้านเนี่ยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะฮะที่ดังๆเลยคือฟาร์มไก่ นะครับที่มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยรวมๆแล้วเนี่ยคือพันกว่าไร่เอาละครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับสองคนนี้ผีปอบและคุณโอ๋ ปารีเณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับประเด็นของเราในวันนี้ครับประเด็นแรกที่เราจะพูดคุยกันครับฟาร์มไก่ไม่ถูกอนามัยไม่สะอาดไก่ไม่ได้มาตรฐาน เราจะถาม ฝั่งผีปอบก่อนนะฮะเราต้องให้เกียรติฝั่งร้องทุกข์ก่อนเจอประเด็นอะไรมาทำไมเราถึงต้องมาร้องทุกข์ที่รายการของเรา
ค่ะดิฉันขอเล่าค่ะ ก็คือ วันนั้นนะคะ ตอนคืนนั้นนะคะ ดิฉันเข้าไปในป่าลึกค่ะ แล้วดิฉันเนี่ย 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 เห็นนะนั่ง
อ๋อเศษไก่ติดคอท่านผู้ชม
อ๋อใช่ค่ะ
เศษไก่ติดคอนะฮะโอเคครับ
ใช่ใช่เสียงหลงบ้างดิฉันก็ไล่ตามตะเพิดเข้าไปในป่า
ครับ
ไล่ตามคนคนหนึ่งเข้าไป ดิฉันจะกินตับเขาค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าฉันเห็นอะไรรู้ไหมคะพิธีกร ดิฉันเห็นฟาร์มไก่ของคุณโอ๋ ปารีเณค่ะ เป็นพันๆไร่เลยไก่เนี่ยเป็นหมื่นๆตัวค่ะ ดิฉันกินไปประมาณหนึ่งแสนตัว ดิฉันอิ่ม พออิ่มเสร็จดิฉันกลับบ้านนอน
คือทางผีปอบบอกว่าที่ฟาร์มของคุณโอเนี่ยเลี้ยงไก่เป็นหมื่นตัวนะครับแต่เขากินไปเป็นแสนตัว
เขาเรียกว่าตอแหลค่ะ
ว้าย
ใจเย็นนะคุณคุณโอ
ดิฉันจับคุณกินตับได้แล้วคุณโอ
ใจใจใจเย็นนะอย่าเพิ่งนะฮะคุณโอใจเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเนี่ยลองทุกก่อนนะครับอ่ะอ่ะต่อครับต่อครับ
ต่อต่อนะคะ ดิฉันวันนั้นดิฉันตื่นเช้าขึ้นมาในยามเช้าตรู่ดิฉันเป็นอะไรรู้ไหมคะพิธีกร
เป็นปอบฮะ
ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันท้องเสียขี้รั่วขี้ราดค่ะพิธีกร
อุ้ย
ดิฉันกินยาธาตุน้ำขาวค่ะ ดิฉันก็ไม่หาย ผลสรุปดิฉันตื่นเช้ามาเช้านั้นดิฉันตัดสินใจกลับไปที่ฟาร์ม ดิฉันเจออะไรรู้ไหมคะคุณพิธีกร
เจอไก่
ดิฉันเจอ ถูกต้องค่ะดิฉันเจอขี้ไก่แบบ
เป็นกอง
ใช่ค่ะเป็นกองภูเขาเลยค่ะดิฉันก็เลยจะมาร้องเรียนร้องทุกข์ในรายการนี้ว่าช่วยให้หน่วยงานใดเข้าไปตรวจสอบว่ามันถูกหลักอนามัยโลก ยู เอฟ เอฟ ดี หรือเปล่าค่ะดิฉันจะมาร้องทุกข์แค่นี้
เขาบอกว่าฟาร์มคุณไม่สะอาดไม่ได้มาตรฐานตรงนี้ยังไงฮะ
คือดิฉันต้องเรียนอย่างนี้นะคะสมัยนี้นะคะคนเราไม่ต้องหนีผีปอบลงโอ่งแล้วนะคะ ถ้าผีปอบที่โกหกและไม่มีความยุติธรรมแต่งเรื่องเท็จแบบนี้ดิฉันก็ต้อง
ดิฉันไม่ได้อ้างดิฉันไม่ได้โกหกค่ะ
อย่าพูดแทรกค่ะดิฉันลุกไปตบได้นะคะ
ใจเย็นใจเย็นนะ เฮ้ยใจเย็นนะคุณสสฮะใจเย็นนะ
ดิฉันกินตับคุณได้นะคะ
ที่นี่ไม่ใช่รัฐสภา
ฉันจะตบคุณให้หมด
เอาใจ
นะคะ
ไส้หมดพุง
ใจเย็นใจเย็นครับ
อ่าดิฉันขออธิบายอย่างนี้ค่ะ
ปิดไมค์เลยปิดไมค์ปิดไมค์เลยอืม
ดิฉันขออธิบายอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเราเป็นคนไทยนะคะเราต้องต่อสู้เพื่อสิทธิของตัวเองดิฉันจะขอพูดในส่วนของดิฉันนะคะ
ครับครับ อ่ะเชิญเชิญครับคุณ
ก็
โอ๋ครับ
ฟาร์มไก่ของดิฉันได้มาตรฐานแน่นอนแต่สิ่งที่ไม่ได้มาตรฐานก็คือนางผีปอบตัวนั้นแหละค่ะ
อุ้ย
คิดดูสิคะ
ยังไงฮะ
ปกติผีปอบก็ชอบกินแต่พวกตับไตไส้พุงอยู่แล้ว
ครับ
แล้วจะมาทำสำออยคุณคะท้องเสียมีหลายสาเหตุเธอไปกินอะไรฮะฉันว่าเธอไม่ได้กินแค่ไก่อย่างเดียวฉันว่าเธอกินขี้ด้วย
อุ้ย
แล้วเธอแยกออกได้ยังไงว่านั่นเป็นขี้ไก่หรือขี้คน
คุณรู้ได้ไงว่าฉันกินขี้ด้วย
กินตะกัดตะกางกินมุมมามกินไม่เลือกกินไม่แบ่ง กินไม่หยุดกินไม่พัก
ดิฉันลากลงไปกินในโอ่งด้วยค่ะคุณผู้ชม
ไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะไปฟ้องพี่ตู่นะคะ
อุ้ยอุ้ย
เพราะว่าพี่ตู่นะธิดาแก้วบัวสายมีเพลงฝากเอาไว้
อ๋อ โอเคนะครับ
ค่ะเพลงเพลงค่ะเพลงชื่อว่าขอมือเธอหน่อย
เป็นนักร้องนะครับ เป็นเพลง อ๋อ อุ้ยอ๋อ นะครับผมโอเคคุณโอนะครับยังยืนยันว่าฟาร์มของเขาเนี่ยคือสะอาดปลอดภัยแต่คนที่ไม่สะอาดคือปอบต่างหาก
นางผีปอบค่ะ
ที่นำเชื้อโรคเนี่ยเข้ามาในฟาร์มคุณแป๊บหนึ่งนะนำเชื้อโรคเข้ามาในฟาร์มคุณทำให้ฟาร์มคุณเนี่ยสกปรกถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะผีปอบคุณจะพูดว่ายังไงเขาพูดมาว่าคุณเนี่ยไม่สะอาดทำให้ฟาร์มเขาสกปรกจริงๆแล้วคือคุณ ยังไงฮะ
ดิฉันไม่ได้อ้างและดิฉันไม่ได้สกปรกค่ะ
ตามรายงานนะท่านผู้ชมครับคือผีปอบเนี่ยคือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้คือกินวัวกินควายก็ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะดิฉันกินช้างดิฉันก็ไม่ท้องเสียพอคืนนั้นดิฉันไปกินไก่ในฟาร์มของคุณโอ๋ ปารีเณดิฉันขี้แตกขี้แตนเลยค่ะ
อันนี้ท่านผู้ชมครับอันนี้ผมต้องเตือนท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับผมเคยเจอกับตัวครับผมเคยไปกินช้าง แรงมากมึนหัวฮะแล้วฟองเต็มด้วยคือฟองเยอะเลยอาจจะเทไม่ดี
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นช้างโปรค่ะต้องเลือกสีชมพู ค่ะดิฉันก็เคยกินนะคะ
เป็นไงฮะ
ดิฉันก็เคยกินสดดิฉันกินงู
อันเล่าข่าวครับคุณโอครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะท่านผู้ชมครับตอนนี้คือคุณโอยังยืนยันว่าฟาร์มของเขาเนี่ย สะอาดปลอดภัยฝ่ายผีปอบนั่นแหละที่มาร้องทุกข์นี่คือผิดเพราะว่าเขาสกปรกคือไปกินอะไรที่มันไม่สะอาดอ่ะแล้วก็ทำให้ฟาร์มเขาเนี่ยเปื้อเปื้อนนะฮะคือเขาเองพยายามที่จะเบี่ยงเบนนะฮะว่าฟาร์มเขาไม่ผิดเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับที่พิมพ์ เอส เอ็ม เอส มานะฮะบอกว่าคุณโอ ไปนอนไปอะไร
อ๋อไม่ได้ง่วงค่ะ
เอออันนี้ผมถามส่วนตัวนะคุณโอ๋ทำไมเวลาสัมภาษณ์ในรายการไม่ว่าจะเป็นรายการถามตรงๆกับคุณจอมเทียนน่ะทำไมคุณตาลอยๆ
ก็พูดจริงๆอะนะคะก็ งานเราเยอะแล้วเราก็ไม่ได้มีเวลาพักผ่อนนะคะเพราะว่าฟาร์มไก่เล้าไก่ต่างๆไก่ร้องเสียงดังทั้งคืนเลย
ร้องยังไงฮะเสียงเสียง
ยังหาเสร็จก็ร้อง เอ๊ะไก่ร้องไงคะ
ไปนอนเถอะค่ะ
ดิฉันก็ขอเรียนตามตรงค่ะเพราะว่านอกจากที่ดิฉันไม่ได้พักผ่อนแล้วเนี่ยทานอาหารไม่ลงอีกด้วยเพราะว่าเวลาที่เราเดินไปที่ฟาร์มไก่เราจะเห็นเศษเลือดเศษ ตับไตไส้พุงของไก่เนี่ย
คือมันสะเทือนใจนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะปกติแล้วเนี่ยดิฉันรักไก่เหมือนลูกนะคะนอกจากกล่อมลูกแล้วดิฉันยังต้องไปกล่อมไก่
คุณคุณโอ คุณโออะไร คุณโอ สะเทือนใจนะท่านผู้ชมเวลาคนที่มันผ่านจุดที่มันพีคๆในชีวิตนะครับพอมันเล่าเรื่องอะไรที่มันดราม่าดราม่าเสร็จปุ๊บเนี่ยคือมันจะร้องไห้อะแต่มันกลายเป็นเหมือนเหมือนเหมือนขำประเด็นที่สองประเด็นที่ว่า ผีปอบเนี่ย บอกมาว่าฟาร์มของคุณโอเนี่ย บุกรุกด้วย
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้อง
อันนี้เกริ่นสักนิดนึงเป็นยังไง
สักนิดหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้นะคะมีชาวบ้านเข้ามาตั้งศาลให้ดิฉันแล้ววันหนึ่งดิฉันตื่นมาในยามเช้าตรู่
ครับผม
ดิฉันพบกับศาลของดิฉันที่ถูกรื้อถอน
วาย
รื้อถอนไปอะไรรู้ไหมคะเป็นฟาร์มไก่ของคุณโอ๋ ปารีเณค่ะ
เอาฝั่งนี้มีมีอะไรจะพูดนะ
คือ มีมีแน่นอนค่ะดิฉันอธิบายอย่างนี้นะคะว่า
เขาบอกว่าเขาอยู่ในในป่าช้าด้วยนะแล้วก็
ดิฉันอยู่ของฉันดีๆค่ะ
อยู่ในป่าลึกด้วยนะในป่าสงวนนะ
คิดดูนะคะว่าถ้าประชาชนชาวไทยทุกคนเนี่ยจะต้องมาทำพิธีอัญเชิญปอบผีฟ้านะคะเอาเลือดมาสาดเอาตับไตไส้พุงต่างๆเนี่ยมาล่อไหนจะกลิ่นธูปต่างๆนะคะแล้วสารที่สกปรกแบบนั้นเนี่ยหลังจากที่มันเน่าเปื่อยแมงวันก็มาตอมเยอะนะคะแมงวันมาแมงหวี่ก็มานะคะพอแมงหวี่มาตั๊กแตนมานะคะมันเป็นผลร้าย
ตั๊กแตน แมงหวี่
ดิฉันคิดว่าดิฉันไม่เก็บสารแบบนั้นไว้ค่ะสารที่ควรจะต้องเก็บไว้ก็คือสารรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะคะและอย่างหนึ่งควันจากธูปเนี่ยค่ะดิฉันจะขอขอเรียนประชาชนชาวไทยนะคะว่าต้องศึกษานิดนึงควันจากธูปเนี่ยนอกจากรบกวนคนแล้วยังรบกวนไก่ถ้าเกิดว่ามีควันไปรบกวนเนี่ยค่ะไก่จะงงนะคะไก่ก็จะนอนตาลอย ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาสำหรับเกษตรกรแล้วก็คนที่เลี้ยงไก่อย่างดิฉันนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันจึงต้องจัดการสารนั้น
คือคือคือผมงงตรงนี้ฮะคุณคุณโอฮะคือ ศาลของเขาเนี่ยอยู่ในป่าช้าซึ่งป่าช้าเนี่ยคืออยู่ในป่าสงวนซึ่งมันลึกเข้าไปอีกแล้วฟาร์มคุณเนี่ยไปตัดไม้ตรงนั้นเหรอไปไปบุกรุกที่ป่าหรือเปล่า
ถ้าเป็นเรื่องของป่าสงวนดิฉันขอไม่พูดนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องป่าไม้เดียวกันเต็มที่ค่ะ
อ่ะโอเคประเด็นตรงนี้ชักเอาไว้ก่อนสุดท้ายผมให้คุณฝากดีกว่าว่าประเด็นเนี้ยมันจะจบลงยังไงของฝั่งคุณก่อน
ก็อยากจะให้คนไทยนะคะ
ตาเหลือกเลย
คนไทยนะคะก่อนที่จะรักษาสิทธิ์ของตัวเองช่วยคิดถึงสิทธิ์ของไก่ด้วยนะคะไก่ก็เป็นพลเมืองโลกเช่นเดียวกัน
คือผมถามนิดนึงถ้าสมมุติไก่ที่คุณเลี้ยงอยู่ไม่ชอบคุณและเขามาก่อม็อบเป็นม็อบไก่แห่กันจิกกัดประท้วงคุณคุณจะยิงแก๊สน้ำปลาใส่เขาไหม
ดิฉันคิดว่าการยิงแก๊สน้ำปลานะคะต้องใช้น้ำปลาแท้เท่านั้นนะคะเพราะว่าดิฉันขอให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับประชาชนชาวไทยนะคะการที่ใช้น้ำปลาปลอมเนี่ย มันไม่ดีต่อสุขภาพอย่างหนึ่งแล้วนะคะและที่สำคัญหนึ่งโซเดียมที่มีคุณภาพต่ำเนี่ยก็จะทำให้เราเป็นโรคตับไตนะคะเพราะฉะนั้นแก๊สน้ำปลาต่างๆดิฉันขอให้ทางรัฐบาลตรวจสอบก่อนนะคะ
ไม่รู้หรอกว่าท่านผู้ชมจะได้สาระความรู้อะไรจากคุณหรือเปล่าแต่ว่าผมสัมผัสได้นะฮะว่า มันมีแต่ น้ำ ไม่มีเนื้อเลยนะครับ เรามาเข้าประเด็นที่สามนะครับท่านผู้ชมครับในประเด็นที่ว่าฟาร์มไก่ปารีเนนะครับบุกรุกป่าสงวนครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ทางฝ่ายผีปอบเนี่ยบอกว่ามันต้องเอาให้ถึงที่สุดอ่ะประเด็นตรงนี้ ผีปอบกันเลยครับมันยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
เรื่องมันเกิดตอนที่ฉันเดินเข้าไปในป่านี่แหละค่ะเพื่อที่จะไปหาไก่กินค่ะปรากฏว่าดิฉันได้ยินอะไรรู้ไหมคะ
ได้ยิน
ได้ยินเสียงคนร้องห่มร้องไห้ตอนแรกดิฉันนึกว่าเป็นคนที่กลัวดิฉันแต่จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่คน
ว่า ครับ อืม
แต่คืออะไรรู้ไหมคะ
อะไรอ่ะ
คือผีค่ะ
ผีตัวนั้นน่ะคือผีเป็นผี
ผีเป็นเออเป็นผีไร้บ้านเป็นผีสากนางไม้เขาบอกว่าเนี่ยจะมีฟาร์มไก่มาตั้งพวกเราไม่มีที่อยู่พวกเธอสามารถช่วยได้ไหมดิฉันก็เลยเดินทางมาที่สตูแห่งนี้เพื่อที่จะมาร้องทุกข์
เออ ท่านผู้ชมครับ หลายๆคนที่ติดตามข่าวไม่ว่าจะเป็นหน้าหนังสือพิมพ์ออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ การบุกรุกที่ มีมาต่อเนื่องทุกยุคทุกสมัย นะครับโดยผู้มีอำนาจบางที่ก็ถางป่าสร้างเป็นที่พักซะอย่างนั้น สร้างเป็นบ้านพักตากอากาศซะอย่างนั้นเขาใหญ่ทุ่งนะเคยได้ยินนะแต่วันนี้นะครับ ที่ราชบุรีคุณโอ๋ ปารีเณครับ คุณบุกรุกที่ป่าจริงหรือไม่ครับ คุณโอครับ มันลอยไปแล้วอ่ะคือเห็นไหมกล้องจับทันไหมคือลอยไปแล้วนะครับ
อ่าเรื่องบุกรุกป่า ค่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับคำถามนี้ประเด็นนี้ยังไงอธิบายได้ไหมฮะ
คือดิฉันต้อง อธิบายอย่างนี้นะคะว่าดิฉันตัดป่าไปก็ ไม่ได้เยอะแยะขนาดนั้นนะคะดิฉันคิดว่าป่าในประเทศไทยมีเยอะมาก นะคะผีไม่จำเป็นที่จะต้องมา แย่งกันดิฉันเลยคิดว่า ในเรื่องของป่าเนี่ยเราหยุดพูดกันนะคะว่าให้เป็นเรื่องของชั้นศาลนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วนะคะส่วนเรื่องป่าเนี่ยค่ะก็เลิกถามนะคะเพราะว่าดิฉันพูดไม่ได้
คือท่านผู้ชมครับ หลายๆคนที่ฟังติดตามรายการผีร้องทุกข์ของเรานะฮะและเปิดทีวีดูอยู่นะครับคืออาจจะง่วงง่วงเพราะว่าพูดไปเรื่อยพูดเหมือนเล่านิทานพูดไปเรื่อยอะนะฮะคือเอางี้ดีกว่าผมสรุปประเด็นนิดนึงว่าผมยังไม่ได้คำตอบเลยว่า เอ็ม โอ ยู เขาไปจดกับใคร
ดิฉันไม่จำเป็นต้องพูดแล้วให้เขาคุยกับทนายอย่างเดียวเพราะว่าเราได้ให้ข้อมูลไปหมดแล้วนะคะ
อะไรฮะ คุณ คุณทวาร คุณพ่อของคุณคุณโอ๋ ปารีเณเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะคุณพ่อนะครับของทางคุณโอ๋ ปารีเณเนี่ยอยู่ในสายกับเราจริงๆแล้วเนี่ยคือคุณทวารใกล้ตะคุบนะครับจะต้องมาร่วมในรายการของเราด้วยนะครับแต่ว่าดีพอดีว่าท่านติดภารกิจนะครับเอ่อเลยมาร่วมรายการไม่ได้นะครับก็เลยโฟนอินเข้ามาแทนนะครับสวัสดีครับคุณทวาร
ฮัลโหล
ใกล้ตะคุบครับ
สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนี่คุณเริ่มรายการไปแล้วเหรอ
เริ่มเริ่มแล้วครับเริ่มมาสักพักแล้ว
อ่ะทำไมไม่รอผม นี่ผมกำลังไปเลย พอดีมีคนขับรถปาดหน้าผม ผมเลยต้องปาดหน้าสั่งสอนกลับเนี่ยเนี่ยตอนนี้กำลังขับไล่บี้มันอยู่เนี่ย
อ๋อ
จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
เอองั้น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 บี้กันให้เสร็จก่อนไหมครับท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้คุณไม่ได้หรอกนี่ ผมดูรายการคุณอยู่นะ รายการเนี้ยชอบเข้าข้างฝั่งผี เดี๋ยวพวกคุณก็มาลุมลูกสาวผม
ไม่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 ได้ลุมคือหลักฐานเนี่ยคือมันก็เห็นกันอยู่ว่ามีการรังวัดที่ดินแล้วก็เออในส่วนหนึ่งของฟาร์มไก่ของคุณโอเนี่ยคือมันไปบุกรุกเท่านั้นเองฮะคือก็เราก็พูดตามหลักความเป็นจริงแต่ว่าคุณโอก็คือพยายามแถ
คุณไม่รู้ข้อมูลจริงๆ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ เดิมทีเนี่ยอีที่ดินพันเจ็ดร้อยไร่เนี่ย
ครับ
ผมกับเพื่อนรักของผมคนหนึ่งเนี่ย มีกันอยู่คนละครึ่ง แล้ววันหนึ่งก็ไปเที่ยวทะเล ตกปลานั่งเรือกันไป
ครับ
เจอพายุเข้า เรือล่มคุณ ตายยกลำ
โอ้ยตายยกลำแล้วทำไมคุณรอดอ่ะ
ผมไม่ได้ไป
อ้าว ไม่ได้ไปซะอย่างนั้น
เพื่อนผมรอด
อ๋อ
ตายยกลำเขารอดคนเดียวเขาใส่ชุดชูชีพลอยน้ำอยู่ แต่บังเอิญมีปลาวาฬว่ายมาชนกระดูกแตกละเอียดเละเทะตาย แต่คือเสี้ยววินาทีนั้นเนี่ย เขารู้ตัวแน่แล้วว่าเขาจะตาย
ครับ
เขาเลยโทรหาผมบอกมันขออุทิศพื้นที่ป่าแปดร้อยห้าสิบไร่ให้ประเทศชาติ แล้วก็ตาย หายใจฮึดฮึดฮึดสามทีแล้วก็ตายตรงนั้นเลย แต่ว่าไอ้ไอ้นายประเทศชาติเนี่ยมันไม่มาแสดงตัวสักทีว่ามันเป็นใครหน้าตาแบบไหนก็ไม่รู้
คือคือเขาเขาหมายถึงว่าให้ประเทศชาติที่เราอยู่หรือเปล่าประเทศไทยหรือเปล่าไทยแลนด์
คุณอย่ามารู้ดีกว่าผม นั่นเพื่อนผมผมรู้เขาพูดอะไร
แป๊บนึงนะท่านเดี๋ยวผมขอปิดเสียงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับท่าน พ่อคุณเหมือนคุณเป๊ะเหมือนคุณแกะมากันเลยอ่ะ เหมือนเป๊ะเลยอ่ะคือคือแถเนาะคือแถเนาะอ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ฮัลโหลครับท่านครับ
ครับ
ครับครับไม่มีอะไรครับท่านพอดีพอดีผมผมไอฮะผมกลัวเดี๋ยวท่านจะตกใจ
อ่า ครับ
แล้วท่านก็ดูแลผืนที่ดินตรงนั้นน่ะมากี่ปีแล้ว
ครับ ใช่ ผมดูมาสิบปี ไอ้นายประเทศชาติก็ยังไม่โผล่มา ผมก็เลยใช้สิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ผมเลยมีที่ดินพันเจ็ดร้อยไร่
และและและถ้าสมมุติว่าวันนี้คืนดี
ใช่ครับ
ประเทศชาติเนี่ย ทวงคืนเนี่ยคุณจะคืนไหม
ก็คือยังไงอ่ะผมทำฟาร์มไก่ไปแล้ว
อ้าว ก็คืนเนี่ยคุณไปทำของเขา
นี่คุณพิธีกรเดี๋ยวเว่นเวอร์ไอ้รถที่ชนไอ้ปาดหน้าผมเนี่ยผมชนมันตกหน้าผาไปแล้ว
อ้าว
ผมขอปีนตามลงไปกระทืบซ้ำมันก่อน
โอ้โห
สรุปยังไงเนี่ยเคลียร์ไหมเนี่ยประเด็นนี้
เออเออ
ผมก็รีบๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าไม่เคลียร์ก็รออยู่ตรงนั้นเลยนะเดี๋ยวยิงหมาแถวนี้เล่นก่อน
เออ เออ
และกระสุนเหลือกี่นัดเดี๋ยวเอาไปฝากพิธีกรกับปอบแล้วกัน
เออไม่ไม่เป็นไรครับเออคุณคุณพ่อครับงั้นผมรบกวนเท่านี้ครับครับครับสวัสดีครับตอนสุดท้ายนะครับของคุณทวารบอกว่า
แค่นี้แค่นี้
เขามีความจำเป็นจริงๆในการที่จะต้องครอบครองปริปักษ์นะครับที่ดินผืนนั้นเนี่ยไม่มีใคร มาทวงไอ้คนที่ชื่อว่านายประเทศชาติก็ไม่เกิดขึ้นไม่มีเขาเป็นเจ้าของแล้วเขาทำฟาร์มไก่ไปแล้วเขาจะคืนได้ยังไงตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมีอะไรจะต่อตรงนี้ไหม
ก็ดิฉันต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ค่ะทำให้คุณพ่อทวารหนักใจนะคะ
แยกคำนี้นึงเดี๋ยวใช่
ค่ะ
สุดท้ายนะครับคุณเมย์จะพูดกับพี่น้องประชาชนที่ดูคุณอยู่ในฐานะของคุณเป็นสสด้วยและคุณก็เป็นประเด็นหนึ่งที่มันโด่งดังมากในเรื่องของฟาร์มไก่คุณบ้างล่ะที่ดินที่บุกรุกป่าสงวนบ้างล่ะตรงนี้คุณจะชี้แจงยังไงสุดท้ายเดี๋ยวผมจะปิดที่ทางฝั่งนี้นะโอเคนะเชิญครับ
ก็ ฟาร์มไก่ดิฉันได้มาตรฐานแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะตรวจสอบอะไรแต่ละอย่างต้องมีหลักฐานประกอบอย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะไม่ใช่อยู่ดีอยากพูดอะไรก็พูดนะคะแล้วก็ฟาร์มไก่ดิฉันนอกจากที่ถูกสุขาอนามัยแล้วเนี่ยยังถูกต้องตามกฎอนามัยโลกด้วยนะคะเพราะว่าไก่ทุกตัวเนี่ยจะต้องได้รับการศึกษาถึงขั้นปริญญาตรี นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ดิฉันยังรณรงค์ให้เกิดกฎหมายการแต่งงานในเพศเดียวกันในไก่ด้วย
สนุกดีนะผมฟังเขาก็เพลินน่ะนะครับผมถามนิดนึงถ้าสมมติวันดีคืนดี ไก่ที่คุณดูแล เขาไม่พอใจคุณ เขารวมกลุ่มกันประท้วงเป็นม็อบไก่ คุณเห็นด้วยไหม
เรื่องนี้นะคะดิฉันคิดว่าดิฉันไม่พูดดีกว่า
มึงพูดมาเยอะแล้วอะพูดซะหน่อยนะ
ดิฉันไม่พูดดีกว่าเพราะว่าดิฉันคิดว่าไก่ของดิฉันไม่ก่อม็อบแน่นอน
สุดท้ายท้ายสุดนะครับผีปอบถ้ามีอะไรจะชี้แจงสุดท้ายแล้ว
ดิฉัน อยากที่จะพดุงความยุติธรรมให้กับเพื่อนผีของดิฉันในป่าค่ะ
โอเคนะครับสั้นๆแต่ได้ใจความนะท่านผู้ชมครับสุดท้ายนี้ครับ ผีปอบนะครับเรียกร้องให้มีการตรวจสอบนะครับฟาร์มไก่นะของคุณโอ๋ ปารีเณนะฮะอย่างจริงจังถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่านะครับ คุณโอ๋ ปารีเณนะครับคือแถไปเรื่อยนะครับตีมึนไปเรื่อยนะฮะพูดว่าตัวเองไม่ผิดจนคนยังงงทั้งประเทศนะครับผมแล้วก็งงทั้งรายการแล้วเนี่ยนะครับผมเอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับประเด็นนี้นะครับต้องติดตามกันต่อไปเพราะปัจจุบันนี้เรื่องก็ยังไม่ถึงไหนเลย ถูกต้องไหม คือมันไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับนี้นะครับผมอยากให้ติดตามกันไม่ว่าคุณจะมีประเด็นหรือคดีไหนที่ดังๆและคุณอยากจะมาถกคุณส่งเรื่องมาที่รายการของเราว่าอยากให้ใครมานั่งคุยกับใครนะครับผมเพราะนี่คือรายการผีร้องทุกข์อยากให้ทุกคนนะครับติดตามช่องทางทุกช่องทางนะครับของข้าวสาร มีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือช่องทางอื่นนะครับของข้าวสาร มีเดียกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณโอ๋ ปารีเณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับคุณผีปอบครับ แล้วเจอกันใหม่ครับครั้งหน้ากับรายการผีร้องทุกข์ครับสวัสดีครับ